ไม่สนิท อย่าใช้คำนี้นะ วันนี้กี้มีศัพท์ที่เอาไว้ใช้เรียกเพื่อน แล้วก็สนิทกันมาฝากค่ะ แต่ถ้าไม่สนิทก็อย่าไปเรียกเขาแบบนี้นะคะ คนที่เราคิดอะไรมากกว่าเพื่อนเนี่ย เราก็จะไม่ใช้เรียกเขาแบบนี้ด้วย มาดูคำแรก pal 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 เนี่ยใช้กับเพื่อนที่สนิทสนมมากกันเป็นพิเศษ เพื่อนที่คบกันมาเป็นระยะเวลายาวนาน We have been pal for many years. เราเป็นเพื่อนกันมานานหลายปีแล้ว คำที่สอง buddy buddy แปลว่าเพื่อนคู่หูกันค่ะ She's my childhood buddy. เธอเป็นเพื่อนคู่หูของฉันในวัยเด็ก Mate mate ในฝั่ง British เราจะหมายถึงเพื่อนสนิทหรือเพื่อนในกลุ่มค่ะ We have been mates since high school. เราเป็นเพื่อนสนิทกันตั้งแต่โรงเรียนมัธยม Chum chum เพื่อนสนิทหรือเพื่อนเกลอ I ran into an old high school chum. อยู่ๆ ฉันก็เจอเพื่อนสนิทสมัยมัธยม คำต่อไปคำนี้เราได้ยินบ่อยๆ ค่ะ bro กับ sis bro กับ sis bro มาจากคำว่า brother sis มาจากคำว่า sister เราไม่จำเป็นจะต้องเป็นพี่น้องกันจริงๆ ก็ได้นะคะ แต่นับถือกันเป็นพี่เป็นน้อง Hi bro. Hi bro. หวัดดีพี่ชาย น้องชาย Hi sis. หวัดดีพี่สาวน้องสาว คำต่อไป dude dude คำนี้ใช้เรียกคนที่สนิทสนมแบบเป็นกันเองมากๆค่ะ Hey dude. Hi dude. What's up dude? เป็นไง เป็นไงพวก และคำสุดท้าย partner in crime partner in crime เพื่อนสนิท เพื่อนคู่หู เพื่อนที่รู้ใจ ใช้กับคนที่เราเป็นเพื่อนกันสนิทมากๆ มากๆ You are my partner in crime. You are my partner in crime. หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์สำหรับผู้ชมทุกท่านนะคะ ถ้าชอบอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กดหัวใจเพื่อเป็นกำลังใจให้กับกี้ด้วยนะคะ แล้วพบกับกี้ได้ในทุกๆช่องทางค่ะสำหรับวันนี้ bye bye see ya.